LT Vision Lao-Thai News.
สบายดี พบกับผมแจ็คกี้ LT Vision มาแล้วปฏิทินการบินลาวปี 2021 ส่งเสริมศิลปินลาว มีข้อมูลจากแอดมินแฟนเพจ Facebook การบินลาวหรือ Lao Airlines ได้แนะนำปฏิทินการบินลาวปี 2021 ครับ ปีนี้เนี่ยทางการบินลาวเนี่ยมีความยินดีที่จะนำเสนอศิลปกรรมภาพวาดของนักศึกษาสถาบันวิจิตรศิลป์แห่งชาตินะครับ รายนามอาจารย์และก็นักศึกษาที่วาดภาพชุดนี้ได้แก่ท้าวบัวพา ทิมเสน ท้าววัฒนา อินศรีเชียงใหม่ พระศรีควร ท้าวโอเล่ สุวรรณราช ท้าวทินศรีลา วงดารา ด็อกเตอร์กันหาศรีกุลวงศ์ ท้าวคำนอม พัฒนา และท้าววันคำ นวลพานิช ครับภาพต่างๆทั้งหมดก็เป็นภาพจากศิลปินนะครับ ไปหาเพื่อมาเป็นที่ระลึกกันได้นะครับ ภาพสวยงามมากเลย พบกันใหม่กับ LT Vision ถามข่าวลาวไทย
โปรดกดติดตาม LT Vision ถามข่าวลาวไทย